รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แสงเชิงฟิสิกส์ภูมิใจเสนอ การกระเจิงของแสง
การกระเจิงของแสงคืออะไร
การกระเจิงของแสง หมายถึง การที่คลื่นแสงเดินทางไปชนกับอนุภาคเล็ก ๆ ในอากาศแล้วกระเด็นออกไปทุกทิศทาง แสงประกอบด้วยคลื่นแสงเจ็ดสีที่รวมกันเป็นสีขาว ได้แก่ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง โดยความยาวคลื่นจะต่างกันไป ซึ่งสีม่วงมีความยาวคลื่นสั้นที่สุด และสีแดงมีความยาวคลื่นยาวที่สุด ซึ่งความยาวคลื่นของแต่ละสีนี้มีส่วนสัมพันธ์ต่อการกระเจิงของแสงโดย แสงที่มีความยาวคลื่นน้อยจะกระเจิงมาก ได้แก่ แสงสีม่วง คราม น้ำเงิน ส่วนแสงที่มีความยาวคลื่นมาก เหลือง แสด แดง จะกระเจิงน้อย
สีของท้องฟ้าเกิดขึ้นได้อย่างไร
สีส้มแดงในเวลารุ่งเช้าและพลบค่ำ เกิดจาก การที่แสงอาทิตย์ทำมุมลาดกับพื้นโลก แสงเดินทางผ่านมวลอากาศเป็นระยะทางยาว อุปสรรคที่ขวางกั้นมีมาก แสงสีม่วง คราม และน้ำเงิน ไม่สามารถเดินทางผ่านอุปสรรคไปได้ จึงกระเจิงอยู่รอบนอก ส่วนแสงสีเหลือง ส้ม และแดง กระเจิงในแนวราบตามแนวลำแสง ทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์และท้องฟ้าในบริเวณใกล้เคียงเป็นสีแดง
สีฟ้าในเวลากลางวันเกิดขึ้นจาก การที่แสงอาทิตย์ทำมุมชันกับพื้นโลก แสงเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศเป็นระยะทางสั้น อุปสรรคที่กีดขวางมีน้อย แสงสีม่วง คราม และน้ำเงิน มีความยาวคลื่นเล็กกว่าโมเลกุลของอากาศ จึงกระเจิงไปบนท้องฟ้าในหลายทิศทาง ทำให้เรามองเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าดังรูปครับ ครับ การเกิดสีบนท้องฟ้าก็ผ่านไปแล้ว
และต่อไปเราจะไปชมการทดลองเกี่ยวกับการกระเจิงของแสงตอนการเกิดสีบนท้องฟ้ากันค่ะ
การทดลองการกระเจิงของแสง การเกิดสีของท้องฟ้า อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองนี้ก็คือ 1. แก้วใส 2. น้ำเปล่า 3. ห้องมืด 4. ไฟฉาย และ 5. น้ำนม
ค่ะในลำดับต่อไป
พวกเราก็ไปชมการทดลองกันเลย
ไปกันเลย
ลำดับต่อไปนะคะ หลังจากที่เราเติมน้ำลงไปประมาณ 3/4 ของภาชนะแล้วนะคะ แล้วก็จะนำไฟฉายนั้นส่องเข้าไปที่ด้านใดด้านหนึ่งของภาชนะนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าแสงสามารถผ่านทะลุไปอีกด้านหนึ่งได้ค่ะ
Knock, knock on the door to door. Tell you that the metaphor's better than yours, and you can either sink or swim. Things are looking.
ค่ะและเราก็ยังพบอีกว่ามีอนุภาคของฝุ่นสีขาวจำนวนมากลอยอยู่นะคะ แต่มันยากที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าลำแสงของไฟฉายเดินทางผ่านน้ำไปในทิศทางใดค่ะ จากนั้นนะคะเราเติมนมลงไป 60 มิลลิลิตรค่ะ กวนให้เข้ากันด้วยนะคะ แล้วก็ส่องไฟฉายเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะเราจะเห็นว่าลำแสงนั้นผ่านน้ำได้อย่างชัดเจนค่ะ ถ้าเราสังเกตลำแสงจากด้านข้างและบริเวณด้านที่แสงส่องออกจากภาชนะนะคะ ซึ่งเป็นด้านตรงข้ามกับไฟฉาย จะเห็นว่าแสงที่มองจากด้านข้างเป็นสีน้ำเงินอ่อน ส่วนแสงจากด้านที่ส่องจากภาชนะค่อนข้างจะเป็นสีเหลืองค่ะ ค่ะแล้วก็จะเติมนมลงไปอีก 60 มิลลิลิตรนะคะ ตอนนี้เราก็จะพบว่าความเข้มของแสงทั้งสองนั้นมากขึ้นนะคะ จนกระทั่งแสงสีเหลืองจะ เปลี่ยนเป็นสีส้มเลยค่ะ แล้วก็จะพบว่าทั้งสีฟ้าและสีเหลืองนั้นมีความเข้มมากขึ้นนะคะ เนื่องจากมันมีการกระจายของแสงมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ทราบไหมคะว่าอะไรเป็นสาเหตุของปรากฏการณ์แสงสีฟ้าและแสงสีส้มของแสงจากไฟฉาย
ครับ ในการทดลองไฟฉายก็เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ น้ำที่มีนมผสมอยู่เปรียบเสมือนบรรยากาศ คือมีลักษณะเป็นคอลลอยด์ มีการผสมกันของก๊าซไนโตรเจนและออกซิเจน การเคลื่อนตัวของไฟฉายเปรียบเสมือนการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ในรอบวัน สีของเหลวจะแตกต่างกันไปตามการเคลื่อนที่ของไฟฉายครับ
ใช่ค่ะ เมื่อแสงเดินทางผ่านน้ำ น้ำก็จะมีการจัดตัวเป็นยูนิฟอร์มนะคะ แสงจึงเดินทางเป็นเส้นตรง แต่เมื่อมีฝุ่นละอองลอยอยู่ในอากาศหรือในน้ำ เราจะพบว่าลำแสงมีการกระเจิงออกเพียงเล็กน้อยค่ะ
แล้วถ้าไม่มีการกระจายของแสงเกิดขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เหมือนกันกับท้องฟ้าในเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ
แล้วทราบไหมครับว่าเมื่อมองท้องฟ้าในเวลากลางวันจะเห็นเป็นสีฟ้า ทั้งที่แสงจากดวงอาทิตย์มีแสงสีขาวประกอบด้วยสีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว ส้ม แดง และเหลือง หรือสีรุ้ง ซึ่งเกิดจากความยาวคลื่นที่แตกต่างกัน โดยความยาวคลื่นสูง ความถี่ต่ำ แต่ถ้าเกิดความยาวคลื่นต่ำ ความถี่จะสูง โดยสีม่วง คราม และน้ำเงิน มีความยาวคลื่นสั้น แต่ความถี่สูง กว่าสีแดง ส้ม และเหลือง ในตอนเช้าและเย็น พระอาทิตย์จะอยู่ในระดับ แนวพื้นระนาบ และอยู่ไกลจากระดับสายตา เพราะฉะนั้นแสงจะต้องเดินทางระยะไกล จากดวงอาทิตย์จนถึงดวงตา ความยาวคลื่นต่ำ ดวงตาจึงเห็นเป็นแสงสีแดง ซึ่งก็เปรียบได้กับการมองไปที่หน้าตัดไฟฉายตรงๆ เราจึงเห็นเป็นสีส้ม เหลือง เพราะมีระยะการเดินทางสั้น
ครับ พวกเราสามคนก็หวังว่า เนื้อหาที่เราได้นำเสนอไปในวันนี้ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนการสอน และเป็นความรู้ความเข้าใจ แก่ผู้ที่ศึกษาในเรื่องของการกระเจิงของแสงได้ไม่มากก็น้อยครับ ขอกราบขอบคุณครับ